วันนี้ได้ยันมาตัวเล็ก พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตจะ เอาลง นี่ มีสลักนะครับ ตรงตรงที่เขาปลดเมื่อกี้จะเป็นสลักเพื่อให้มันดัมมันดัมโยกลงได้นะครับ เห็นเขาบอกว่าคันนี้ซื้อมามือสองราคาล้านกว่าบาท ได้เทรลเลอร์มาด้วย ข้างหน้าเป็นดัมนะครับ เป็นดัมลากมาเป็นเอ่อไมตี้ว่าเป็นไทเกอร์ ไม่ใช่ไมตี้เป็นไทเกอร์ เนี่ยดูตอนลง ลงแบบสบายมาคนเดียวครับ มาทำงาน มาเคลียร์ดินครับ ยังไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะยังไม่ได้มีข้อมูลกับตัวยันมาตัวนี้แต่อ่า เห็นทางผู้ให้เช่ามาบอกว่าสามสามตันครึ่ง แต่มันตัวเล็กจัง ไม่น่าจะใช่อ่ะมันเล็กไป <coughs> เรียบร้อยลงรถเดี๋ยวเอาคันนี้ไปเก็บ